เกิดdrama ขึ้นอีกแล้วเหรอครับกับการกดบัตร blackpink เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมการซื้อบัตรหรือการมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยเนี่ยชอบมีปัญหาตลอดเลยนะครับตั้งแต่รอบที่แล้วที่มาเฉยๆนะฮะรอบนี้เป็นคอนเสิร์ต blackpink bornpink นั่นเองครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการกดบัตรอีกแล้ว รวมถึงชาวเน็ตหลายๆคนชาวทวิตเตอร์ก็ออกมาทวิตกันนะครับว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์กับการซื้อบัตรเท่าไหร่คุณคิดเห็นยังไงคุณเป็นหนึ่งในคนที่ซื้อบัตรหรือเปล่ามาลองฟังนะครับว่า drama นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกด follow ช่อง Mighty Channel นะครับเดินทางไปสู่1ล้าน follower 1ล้าน subscribe นะครับในช่อง TikTok แล้วก็ใน IG และ YouTube Facebook ทุกช่องนะครับติดตามมาให้ดีนะครับไปฟังกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าคุณย้อนไปในการจองบัตรหรือการที่มี ศิลปินชาวเกาหลีเนี่ยมาเล่นที่ไทยนะครับมาแสดงสดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหากันถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ของกรณี blackpink เนี่ยมีปัญหาเรื่องการซื้อบัตรหลายรอบแล้วเรามาดูตัวอย่างนะครับของ drama ที่เกิดขึ้นในทวิตนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างอันดับแรกเลยนะครับก็คือเขาบอกว่าบัตร blackpink แพงเกินนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ มันแพงจริงๆหรือว่า มันยังไงฮะฝากคนที่เคยซื้อบัตรก่อนหน้านี้มาลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับคือเนี่ยเขาขึ้นรูปให้เลยว่ามันเทียบราคาแล้วมันแพงจริงมันเหมือนการเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับอันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากนะครับฝากคุณมา confirm หน่อยคนที่ซื้อบัตร blackpink ทั้งหลายนะครับอันที่2นะครับเขาบอกว่าจ่ายในราคาที่แพงนะฮะแต่ตัวบัตรเนี่ยนะฮะไปอยู่แบบโซนที่แบบไกลมากนะฮะจนแทบจะไม่เห็นศิลปินเลยนะครับอันนี้เป็นยังไงก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับแต่เขาบอกว่าเนี่ยดูจาก Twitter นี้นะครับมันค่อนข้างไกลจริงๆแล้วก็เหมือนว่าไม่ได้เห็นใจคนซื้อบัตรเลยนะครับแล้วก็บัตรราคาขนาดนี้มันก็ทำให้เกิดช่องโหว่นะฮะว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะก่อนหน้านี้บัตรมันก็ไม่ได้แพงขนาดนี้หรือเปล่าแล้วก็คือหวยก็จะไปลงที่ผู้จัดนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างจะแบบว่าโจมตีไปที่ผู้จัดงานซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้โจมตีที่ศิลปินเนาะประเด็นที่3นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณซื้อบัตรในราคา 2,800 คุณจะไม่เห็นเชี่ยอะไรเลยนะฮะอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่ามีรูปนี้ครับนี่ เขาบอกว่าเนี่ยแต่ละรูปนะฮะก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ละโซนเนี่ยจากคนที่ไปดูมาแล้วเนี่ยนะคุณจะโดนอะไรบ้างนะครับอย่างโซน S2F เนี่ยกำแพงบัง S1A คือเสาบัง S2A เสาบังอีกเช่นกัน N2L เนี่ยก็เสาบัง N1L ก็เสาบัง N2G ก็กำแพงบังบ้างนะฮะคือถ้าคุณซื้อบัตรในราคา 2,800 คุณไม่น่าจะเห็นอะไรเลยนะครับก็เตือนมาด้วยนะครับใครก็ตามที่จะซื้อบัตร 2,800 นั่นก็คือถ้าคุณอยากจะเห็นหน้าศิลปินนะฮะจากที่เคยเห็นตัวเท่ามดอยู่แล้วนะกับจอมอนิเตอร์นะฮะ คุณก็ต้องจ่ายแพงเท่านั้นเองนะครับ แล้วทุกคนนะครับคิดเห็นว่ายังไงครับฝากเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วก็แท็กเพื่อนคนที่2หรือแท็กเพื่อนที่เป็นคนที่จะไปดู blackpink bornpink ด้วยนะครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับราคาบัตรตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามัน ราคาแรงเกินไปหรือว่ามันมีการ จัดประเภทบัตรแล้วก็ไม่ make sense กับการดูอะไรหรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับจะได้ไปถึงเจ้าภาพจัดงานนะครับจะได้ไม่เห็นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับข่าวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะฮะช่อง Mighty Channel ในทุกช่องทางโซเชียลนะครับแล้วก็แน่นอนว่าใครอยากติดต่อโฆษณารีวิวสินค้านะครับฝากด้วยนะครับ IG mightyptk สามารถติดต่องานเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการซื้อบัตรไม่ว่าจะเป็น blackpink รอบไหนก็ตามหรือศิลปินเกาหลีคนอื่นด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับช่อง Mighty Channel ครับวู้